สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโภชน์ขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ South China Morning Post รายงาน คดีลักทรัพย์สุดประหลาดที่เกิดขึ้นในออฟฟิศแห่งหนึ่ง ของนครเซี่ยงไฮ้ที่ประเทศจีน โดยเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมา หนุ่มวัย 17 ปีรายหนึ่งนะครับ ได้เข้าไปขโมยของในออฟฟิศพร้อมทั้งเขียนข้อความแนะนำเจ้าของบริษัท ปรับปรุงระบบป้องกันการขโมยใหม่ โดยเขานั้นยังได้เขียนข้อความระบุว่า ถึงคุณหัวหน้า ผมเอานาฬิกาและ MacBook คุณน่าจะปรับปรุงระบบป้องกันขโมย ผมไม่ได้เอาแล็ปท็อปไปทั้งหมด ไม่งั้นมันจะกระทบบริษัทของคุณ ทั้งยังลงท้ายไว้อีกว่า ติดต่อผมมานะ ถ้าอยากได้แล็ปท็อปคืน พร้อมเขียนเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ ซึ่งเบอร์โทรศัพท์นั้นก็ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ สามารถติดตามและจับกลุ่มเขามาได้ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ขณะที่กำลังขึ้นรถไฟออกจากนครเซี่ยงไฮ้ จากผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะครับที่ได้โพสต์คลิปความขี้อวดของคุณพ่อ โดยได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า คนไทยคนแรกค่ะ จงบันทึกจบ ทั้งนี้จากในคลิปดังกล่าว จะเห็นได้ว่าบริเวณรั้วบ้านของเธอนั้น เต็มไปด้วยถ้วยรางวัล ที่คุณพ่อแข่งขันจนชนะเลิศมา และหากเก็บไว้แต่ในบ้าน ก็คงมีแต่คนในบ้านเท่านั้นที่เห็น คุณพ่อของเธอก็เลยเอาถ้วยรางวัลทั้งหมด ไปติดไว้หน้าบ้านแทน เผื่อใครผ่านไปผ่านมาจะได้แวะมาชื่นชมความสามารถ ทั้งนี้หลังจากโพสต์ดังกล่าวได้ถูกโพสต์ออกไป ชาวเน็ตก็ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ทั้งยังมีคนแซวว่าถ้าเป็นในกรุงเทพซาเล้งคงเก็บไปหมดแล้ว ซึ่งเธอก็ได้เข้ามาตอบว่า โชคดีที่นี่เชียงใหม่ กรมทางหลวงเร่งรัดโครงการมอเตอร์เวย์ M6 ที่มีระยะทาง 196 กิโลเมตร โดยความคืบหน้าการก่อสร้างในเดือนพฤษภาคมนี้ งานด้านโยธาก้าวหน้าไป 95.20% ล่าสุดก่อสร้างแล้วเสร็จ 31 สัญญา และอยู่ระหว่างการก่อสร้าง 9 สัญญา ขณะที่งานระบบมีความก้าวหน้า 39.86% ปัจจุบันอยู่ระหว่างการก่อสร้างด่านเก็บค่าผ่านทาง 9 ด่าน ส่วนงานก่อสร้างที่พักริมทาง 15 แห่ง ปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนของการคัดเลือกเอกชนร่วมลงทุน คาดว่าจะเริ่มก่อสร้างในเดือนมิถุนายน 2568 และจะเปิดให้บริการบางส่วนได้ในช่วงเดือนมิถุนายน 2569 โดยตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะเปิดให้บริการตลอดเส้นทาง โดยไม่เก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางภายในปี 2568 ก่อนจะเปิดให้บริการแบบเต็มรูปแบบในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2569 ต่อไป จากเพจ Facebook ลุยจีน ที่ได้โพสต์ข้อความระบุว่าลาบูบู ยืนยันแล้วมาไทยชัวร์1 กรกฎาคมนี้ โดยความร่วมมือกับททท พร้อมจัดกิจกรรม Meet and Greet แฟนๆ ด้วยนะ โดยมีการแจ้งว่าจะบินถึงไทย 1 กรกฎาคม และในช่วง 2-4 กรกฎาคม จะไปทำกิจกรรมท่องเที่ยวไทย ที่ทางททท จัดไว้ ได้แก่เที่ยววัดพระแก้ว เช็คอินวัดอรุณ เรียนทำอาหาร นั่งรถตุกตุก ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยา สัมผัสประสบการณ์สปา เรียนมวยไทย เที่ยวตลาดนัดกลางคืน ทั้งนี้สำหรับผู้ที่ซื้อสินค้าลาบูบูที่ป๊อปมาร์ทสาขาเปิดใหม่ที่เมกะบางนา ครบ 10,000 บาท จะได้รับสิทธิ์มาร่วมกิจกรรม Meet and Greet กับลาบูบู วันที่ 5-6 กรกฎาคม ซึ่งจะมีวันละ 3 รอบ ภายในช่วงเวลา 10 โมงถึง 6 โมงเย็น จากเพจ Facebook World Forum ข่าวสารต่างประเทศ ที่ได้โพสต์เล่าเรื่องราวของนักท่องเที่ยวสาวชาวจีนรายหนึ่ง โดยได้ระบุข้อความว่า จีนใส่เสื้อผ้า 20 ตัว เพราะกระเป๋าน้ำหนักเกิน ไม่อยากจ่ายค่าธรรมเนียมเพิ่ม ทั้งนี้นักท่องเที่ยวสาวชาวจีนรายนี้นะครับ ได้ขึ้นเครื่องแอร์เอเชียเมื่อวันศุกร์ที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมา จากซีอานไปกัวลาลัมเปอร์ ซึ่งน้ำหนักกระเป๋าของเธอนั้นเกิน 2 กิโล และเนื่องจากเธอไม่อยากเสียเงินซื้อน้ำหนักกระเป๋าเพิ่ม ซึ่งค่าธรรมเนียมสัมภาระ 20 กิโล จะอยู่ที่ 1,800 หยวน หรือตีเป็นเงินไทย 9,079 บาท เธอจึงตัดสินใจเอาเสื้อผ้าออกจากกระเป๋า 20 ชิ้น และสวมใส่เสื้อผ้าเหล่านั้นทั้งหมด จนทำให้เธอไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมซื้อน้ำหนักเพิ่ม คิดได้อย่างไงครับเนี่ย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก 105 Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Focus วันนี้ผมสมโภชน์ขุนวัง และทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand.